โรคภูมิแพ้เนี่ยคือโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีการตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ ไวกว่าปกติ ตามคำนิยามเนี่ยมันมีศัพท์หลายคำนะครับที่เราต้องอธิบาย สารก่อภูมิแพ้คืออะไร สารก่อภูมิแพ้เนี่ยก็คือสารที่เข้ามากระตุ้นทำให้ร่างกายเกิดการแพ้ขึ้น สารชนิดนี้เป็นไปได้ตั้งแต่ ขนรังแคสุนัข แมว ไรฝุ่นนะครับ เกสร ซึ่งพวกนี้มาทางเดินหายใจ หรือเป็นกลุ่มของอาหาร เช่น นมวัว ไข่ อาหารทะเล หรือเป็นกลุ่มของสารเคมีต่างๆ ที่สัมผัสผิว พวกนี้ก็ก่อให้เกิดอาการแพ้ ซึ่งถ้าในคนที่ไม่แพ้ก็ไม่มีอาการครับ สาเหตุของโรคภูมิแพ้เนี่ยยังไม่ทราบชัดเจนว่าเกิดจากอะไร โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกือบทุกโรคมีสาเหตุเบื้องต้นจากทางกรรมพันธุ์นะครับ ร่วมกับการสัมผัสสารที่เป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้เนี่ยอย่างยาวนาน บางคนที่แพ้สารเคมีก็มีการสัมผัสสารเคมีเป็นระยะเวลายาวนาน บางคนที่แพ้ในส่วนของฝุ่นละออง ก็มีการหายใจเอาฝุ่นละอองชนิดนั้นเป็นระยะเวลายาวนาน ในส่วนของอาหารจะแตกต่างออกไปนะครับ เด็กที่เกิดมาที่มีการแพ้นมวัว แพ้ไข่ขาว ส่วนหนึ่งก็คือได้รับอาหารชนิดนั้นเร็วกว่ากำหนดที่ควรจะให้ หรือแม้กระทั่งช้ากว่ากำหนดที่ควรจะให้ ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการแพ้มากขึ้นครับ